สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ฮักแพงที่เคารพทุกๆท่านนะครับ พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวลีฟคนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศชิลๆครับพี่น้อง หลังเลิกงานนะครับ อยู่กับ ที่สถานที่นะครับแก่งเลิงจานนะครับ พี่น้องนี่ บรรยากาศนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำขึ้นครับพี่น้องหน้าฝนนะครับ นะ มีตติ้งแคมปิ้งนะครับ พี่น้องบรรยากาศ นะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง นะครับฝั่งพุ่นก็น่าจะเป็น ฝั่งตลาดนะครับ ที่มีไฟนะครับ พี่น้อง ตรงที่มีไฟเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย อาจจะเป็นตลาดนะครับซื้อของนะครับของกินของฝากนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องเฮา นะครับ พี่น้องโอ้บ่มีภาพนะครับ มุมสูงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผม นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆนะครับ พี่น้องหาไสบ่ได้อีกนะครับ นอกจากแถวบ้านเฮานะครับ พี่น้องพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลนะครับ นี่พี่น้องแม่บ้านเพิ่นก็ เฮ็ดหยังก็ ฮะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปโอ้ถ่ายรูปเนาะพี่น้องนี่เสบียงของเฮานะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับ พี่น้อง บ่เอาไว้โดนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์ของเพิ่นนะครับ พี่น้อง มาจวดๆกับบ่าวลีฟครับพี่น้องครับ สำหรับบรรยากาศแคมปิ้งนะครับ ในคืนวันนี้นะครับ ยันหว่างเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็จะเป็นกลุ่มโมไซค์ครับพี่น้อง ซึ่งบ่าวลีฟก็ ยังทันได้มีโดรนนะครับ ยังบ่ทันได้ขออนุญาตนะครับ ซึ่งก็มีมาแล้วนะครับ ขออนุญาตเลยบ่กล้าบินนะครับ พี่น้อง อาจจะมีหลากหลายอย่างนะครับ พี่น้องที่สิเฮ็ดให้บ่าวลีฟนะครับบ่กล้าบินโดรนนะครับ พี่น้อง การบินโดรนนะครับ พี่น้องก็ต้องมีใบอนุญาตนะครับ จาก หน่วยงานต่างๆนะครับ พี่น้องเพื่อ กลับมาบินโดรนนะครับ เพราะว่าเราใช้บรรยากาศมุมสูงนะครับ พี่น้อง ครับ นี่ครับพี่น้องมาเป็นครอบครัวนะครับ เปิดเพลงฟังชิลๆนะครับนั่งกินข้าวแลงนะครับ พี่น้องแคมปิ้งนะครับ ดังไฟฝิงงุ้มหอยแม่นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆ หาไสบ่ได้ครับพี่น้อง นอกจากบ้านเฮานะครับภาคอีสานนะครับ พี่น้อง ที่นี่นะครับณแก่งเลิงจานนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับเต็มๆตานะครับผมเต็มๆหัวใจนะครับเต็มอิ่มไปกับบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ น้ำท่วมนะครับปกติมันลงไปได้เด้พี่น้องเห็นบ่ซื้อหญ้าตรงที่บ่าวลีฟนะครับสี่พี่น้องเบิ่งนะครับปกติมันลงไปได้เด้ครับ ลงไปได้เอารถไปจอดนั่งชิลๆนะครับผมลงไปได้คุยกันนะครับเปิดเพลงนั่งเล่นนะครับนะ มื้อนี้ บ่าวลีฟก็ เอารถเก๋งมาพี่น้องนะครับปากกาวาสิมาเล่นแคมปิ้งนะครับเปิดเพลงชิลๆนะครับ ก็ขออนุญาตอ้ายชายเพิ่นนะครับทางพุ่นอยู่ทางพุ่นนะครับพี่น้องให้เพิ่นเปิดซะนะครับ ส่วนบ่าวลีฟเฮาก็เอาพี่น้องฟังนำเพิ่นเอานะครับเพิ่นเปิดเพลงใดมาเฮาก็ฟังได้นะครับพี่น้องเป็นมิตรภาพอย่างที่ดีนะครับพี่น้อง สำหรับมิตรภาพดีๆบรรยากาศดีๆมาฝากพีฝากน้องชาวจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ชาวอำเภอเมืองนะครับผมบ่ว่า พี่น้องทางกาฬสินธุ์นะครับร้อยเอ็ดนะครับอยากแวะเวียนเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับพี่น้องหย่อนกายนะครับ ที่สถานที่แห่งนี้นะครับพี่น้องก็คือแก่งเลิงจานนะครับผมหรือว่าอีกสถานที่หนึ่งนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องก็คือบึงพระลานชัยบ้านเฮานะครับออกกำลังกายนะพี่น้องแต่ว่าอาจสิบ่มีบรรยากาศแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาพี่น้องเพราะว่า เว้าหลายนะครับเพราะว่าเพลงนะครับกะหลากหลายนะครับ อาจสิติดลิขสิทธิ์เพิ่นนะครับพี่น้อง ฟังทางพุ่นนะครับพี่น้องก็สิเป็นการดีดพิณนะพี่น้องเด้อหม่องที่บ่าวลิปซีนะครับบ่าวเสื้อแดงๆนะครับเพิ่นดีดพิณนะครับแช่น้ำนั่งกินเบียร์ชิลๆนะครับพี่น้อง พี่น้องเฮาก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้องเวลา นะครับซ้ำนี่นะครับเฮาจับจองนะครับพี่น้องหม่องนั่งครับผม หรือว่าหม่องจอดรถนั่งเล่นชิลๆนะครับ ส่วน หม่องที่รีบ บ่าวลิปซี่นะครับหม่องที่บ่าวลิปซี่นะครับก็คือ ตรงที่มีไฟนะครับก็คือสิเป็นหม่องซื้อกับแกล้มล่ะพี่น้องบ้านเฮาง่ายๆนะครับนี่แม่บ้านเพิ่นก็ไปแวะอยู่ตลาดมาบางหันนะ ได้หยังได้หยัง ฮะ
ขนม
ได้ขนม กินผู้เดียวนะครับพี่น้องเอาแซ่บๆนะครับบ่าวลีฟก็บ่ได้เตรียมอิหยังมาหลายนะครับพี่น้อง บางคนเขาก็เอาเต็นท์มากางนะพี่น้องแบบเต็นท์แบบ เฮากางในเดินนี่เนาะพี่น้องเนาะ กางในเดินไว้ ถ้าเล่นชิลๆนะครับนั่งเล่นชิลๆเพื่อบรรยากาศที่มันมืดๆนะครับมืดๆคือแบบนี้บรรยากาศที่แบบคล้ายจะฝนตกพี่น้องเนี่ย เฮาก็เอาเต็นท์เอาหยังมากางได้นะครับพี่น้องรับชมรับ นั่งเล่นกันชิลๆนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากแหล่ง พักผ่อนกายพักผ่อนใจนะครับพี่น้องนะครับที่ณแก่งเลิงจานนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องนะ เพราะว่าอ้ายชายเพิ่นทางพู้นเพิ่นก็เปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะบ่าวลีฟก็ย้านติดลิขสิทธิ์ของเพิ่นนะครับ เพราะว่า คันมันติดลิขสิทธิ์กันเพลงแทรกซ้อนออกมานะครับบ่าวลีฟก็ต้องได้ใส่เสียง sound effect นะครับบ่ว่าจะเป็นพิณนะครับ หรือว่า เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับพี่น้องนะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องบ่าวลีฟคนอีสานครับพี่น้อง กล่าวสวัสดีครับผมขอให้พี่น้องนะครับ ผมอยู่ดีมีแฮงนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับผม